I love how you're looking at me, so relax, so relax. I love how your nails
ไม่ว่าจะผิวขาวหรือผิวเข้มนะคะ สิ่งที่สาวๆต้องการนอกจากสีผิวที่สวยงามแล้วก็คือความเนียนสม่ำเสมอกันนั่นเองแต่ชอบใส่เสื้อแบบสายเดียวก็อกใส่บิกินี่มากๆ ถ้าแผ่นหลังมีสิวเนี่ยก็จะทำให้หมดความมั่นใจไปเลยนะคะ
The way that we be sexing, baby. It's not always this simple. Gotta put in work to make it work, baby. Got to go all out to get it right.
ZiiiT P-Lotion เป็นแป้งน้ำที่ช่วยเรื่องสิวบริเวณแผ่นหลัง ข้อดีของแป้งน้ำเนี่ยก็คือสามารถใช้ในพื้นที่บริเวณกว้างได้แล้วก็แห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ เขาเป็นแป้งน้ำนะคะ สามารถทาลงไปบนบริเวณผิวที่มีปัญหาสิวได้เลย ใช้ง่ายมากเลยนะคะ แค่แปะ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 ลงไปในบริเวณผิวที่เรามีปัญหา แล้วก็จะรู้สึกเย็นสบาย มีกลิ่นหอมมันอ่อนด้วยนะ แต่ชอบกลิ่นเขามากเลย เขาจะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ ทำให้หัวสิวเนี่ยแห้งลงแล้วก็หลุดออกไปในที่สุด นอกจากนี้EYETAยังใช้ผสมน้ำผึ้งโยเกิร์ตและผงธนาคามาสหน้าเพื่อลดความมันบนใบหน้า และเพื่อความเนียนนุ่มของผิวอีกด้วยค่ะ จากนี้นะคะไม่ว่าจะโชว์หน้าหรือโชว์หลังก็ไม่กลัวอีกแล้วค่ะZiiiT P-Lotion ตัวนี้นะคะ ราคาแค่ 115 บาทเองคือถูกมากๆ มีขายที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ รายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมเมตาใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะ สามารถกดดูได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย
Gotta put in work to make it work, baby.